สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง JinAomsin ครับวันนี้เราพามาดูสมุนไพรอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมสมุนไพรตัวนี้อยู่บนป่าทามนะครับป่าน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมมันชอบอยู่บนต้นไม้ครับคุณผู้ชมสังเกตดูไหมว่ามันคือต้นอะไรคุณผู้ชมครับมาดูกันเลยนะครับสังวาลพระอินทร์ของเราสวยมากนะครับมันจะอยู่บนต้นไม้เนาะยังไงเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณกันเลยนะครับว่าเจ้าสังวาลพระอินทร์มันมีสรรพคุณอะไรบ้าง คุณผู้ชมครับสังวาลพระอินทร์นะครับชื่อบางพื้นที่เรียกว่าเขืองคำโคกต้นตายปลายเป็นรังนกกระสาสังวาลพระอินทร์เขียงคำเขียวคำผักปลัวซ่องนางคลี่เซาะเบียงบ่อเอี้ยงตึ้ง อู่เกินเถิงอู่เย่เถิง รังกาสาวัวพันหลักเครือเขาคำนะครับคุณผู้ชม ชื่อมีหลายชื่อมากเลยจัดเป็นพันไม้เถาเลื้อยกิ่งนะครับกาฝากลักษณะคล้ายต้นฝอยทองลำต้นพาดพันไปกับต้นไม้อื่นยอดอ่อนมีเถานุ่มๆนะครับมีสีเหลืองปกคลุมอยู่ เราจะเห็นได้ทั่วไปนะครับตามต้นไม้ใหญ่ต้นว่าก็มีนะครับอันนี้มันจะขึ้นตามต้นว่าเลยคุณผู้ชม ลูกว่าของเรานะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับต้นว่าก็คือมีเยอะมากคุณผู้ชมตามชื่ออำเภอเลยครับ เรามาดูเลยนะครับคุณผู้ชมว่าสรรพคุณมีอะไรบ้าง คุณผู้ชมครับสรรพคุณแรกเลยนะครับต้นมีรสขมชุ่มเป็นยาเย็นมีพิษเล็กน้อยออกฤทธิ์ต่อตับและไตใช้ปรุงเป็นยาขับความชื้นในร่างกายแก้พิษในเลือดทำให้เลือดเย็นนะครับ สรรพคุณต่อมาใช้แก้เด็กเป็นดีซ่านด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 15-30 กรัมนำมาตุ๋นกับเต้าหู้2ชิ้นกินเป็นยา สรรพคุณต่อมานะครับใช้เป็นยาแก้เลือดกำเดาเลือดกำเดาออกบ่อยๆด้วยการใช้ต้นสดเหล้าและเนื้อหมูใช้อย่างละเท่ากันมาตุ๋นเป็นยากินนะครับ ต้นของมันยังใช้เป็นยาแก้ไข้หวัดไข้หวัดเด็กและก็ไข้ตัวร้อนและต้นของมันยังช่วยแก้อาการไอเป็นเลือดไอร้อนในปอดนะครับ โหคุณผู้ชมอันนี้เข้ากับอาการโควิดเลยนะครับ อาการไอนะครับแล้วก็ร้อนในปอดนะครับคุณผู้ชม สรรพคุณต่อมาต้นของมันช่วยแก้บิดมูกด้วยการใช้ต้นสดประมาณ30 กรัมนำมาต้มน้ำกินนะครับ สรรพคุณต่อมาครับ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะแก้นิ่วในทางเดินปัสสาวะ หรือทางเดินปัสสาวะอักเสบ รักษาโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะตำรับยารักษานิ่วในทางเดินปัสสาวะจะใช้ต้นสดประมาณ 60 กรัม บักทง 12 กรัม เต็งซิมเศร้า 12 กรัม เปลือกรากเกากี่ไฉ 12 กรัม นำมาต้มกินนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะช่วยเป็นยาขับปัสสาวะได้ แล้วก็ต้นของมันยังแก้ปัสสาวะเป็นเลือดได้ด้วย ต้นของมันนะครับ สังวาลพระอินทร์หากตกเลือดให้ใช้ต้นสดประมาณ 120 กรัมนำมาต้มกับน้ำตาลทรายแดงกินเป็นยานะครับ แล้วก็ต้นของมันยังบำรุงตับและไต แก้ตับอักเสบ ตัวเหลือง แก้ร้อนในตับ ต้นของมันนะครับ ยังใช้เป็นยาแก้ไตอักเสบเรื้อรัง ด้วยการใช้ต้นสดหญ้าไผ่หยอง และช่างกีอึ้งอย่างละ 30 กรัมนำมาต้มน้ำกินชื่อแปลกๆแบบนี้ก็คือเป็นในตำรับยาจีนนะครับ สมุนไพรจีนคุณผู้ชม สรรพคุณต่อมาครับ ต้นสดใช้ตำพอกรักษาแผลหกล้มเลือดออก และก็ต้นของมันยังใช้รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ด้วยการใช้ต้นสดนำมาผิงไฟให้แห้ง แล้วนำมาบดเป็นผงผสมกับน้ำมันพืชทา นอกจากนี้นะครับ ยังใช้รักษาทาแผลเรื้อรังแผลบวมแผลอักเสบที่ถูกความร้อน และก็ต้นของมันนำมาต้มใช้ชะล้างบาดแผลเน่าเปื่อยเรื้อรัง และหากเป็นโรคผิวหนังนะครับ ก็ให้ใช้ต้นสดนำมาต้มและนำมาชะล้างคุณผู้ชมครับ ขนาดและวิธีการใช้ก็คือใช้ยาเป็นยาแห้งนะครับ ครั้งละ 5 กรัมนำมาต้มน้ำรับประทาน ส่วนยาสดใช้ครั้งละ 30-60 กรัมนำมาตำคั้นเอาแต่น้ำหรือต้มน้ำรับประทานได้เลย การนำมาใช้ภายนอกให้ใช้ต้นสดตำพอก หรือต้มเอาแต่น้ำล้างแผลตามที่ต้องการนะครับ ข้อควรระวังสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานสมุนไพรชนิดนี้ เนื่องจากสมุนไพรชนิดนี้มีพิษ จึงไม่ควรกินในปริมาณที่เกินกำหนด เพราะจะทำให้เกิดอาการชักได้ พืชชนิดนี้หากเกิดพาดพิงที่ต้นไม้อื่น เช่นลำโพงยี่โถ ไม่ควรนำมาปรุงเป็นยา เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับกับต้นสังวาลพระอินทร์สวยงามมากเลย อยู่ตามธรรมชาติอยู่บนต้นหว้าสวยๆของเรานะครับ เต็มเลยตามต้นไม้หาได้ไม่ยาก แต่ข้อควรระวังก็เหมือนที่บอกไว้นะ เพราะว่าผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ห้ามทานนะครับ เพราะว่ามันมีพิษ แล้วก็ถ้ามันไปอยู่บนต้นไม้ที่มันมีพิษต้นอื่น อาจจะทำให้เกิดเป็นการดูดซึมพิษเข้าไปอยู่ในต้นของมันได้ ก็จะกลายเป็นว่าสมุนไพรตัวนี้ก็จะกลายเป็นมีพิษไปเลย เช่นพวกต้นลำโพงพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะต้นสังวาลพระอินทร์มันเป็นกาฝากชนิดหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ก่อนจากกันฝากไว้ด้วยครับ สมุนไพรทุกตัวมีทั้งคุณและโทษ ก่อนใช้ควรศึกษาข้อมูลดีๆ ถ้าไม่มั่นใจก็ปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรไทยใกล้บ้าน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคุณผู้ชม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับ กับสังวาลพระอินทร์สวยๆของเราครับ สวัสดีครับ